โอเค คลิปนี้เรามาพูดถึงอุปกรณ์ทำโฟมกันนะครับสำหรับคนที่มีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงอยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้ตัว Foam lanc นะว่ามันสะดวกนะ มันไม่ต้องปั๊มลม มันต่อกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันได้เลยสะดวกใช้งานง่าย ก็ทำโฟมได้ดี เดี๋ยวผมจะ test ให้ดู สอง ตัว ระหว่างตัว Foam lanc กับตัวถังพ่นโฟมนะ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมผสมน้ำยาไปด้วย อันนี้ผมจะ test กับตัวรุ่น วี สอง นะ เนี่ยถ้าเป็นถังพ่นโฟมเราจะต้องคอยเติมลมใช่ไหมจะปั๊มก็ได้หรือจะเติมลมก็ได้นะ ผมมีปั๊มลมนะ ผมก็ต่อ ลมเข้าเลย อ่ะสำหรับตัว Foam lanc ก็ผสมอย่างเดียวครับ ผสมน้ำยา น้ำยาที่ผมใช้อันนี้ก็เป็นตัวโพไซดอนนะครับ โอเค อันนี้เป็นตัว Foam lanc นะ แล้วก็อันนี้ถังพ่นโฟมนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้งานกันอ่ะสำหรับตัว Foam lanc เนี่ย ลูกค้าที่มีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงอยู่แล้วเนี่ย แต่ละรุ่นหัวมันจะไม่เหมือนกันนะ ลูกค้าต้องไปหาตัวหัวสวมเร็วมาใช้ก่อนนะ แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย ขั้นตอนแรกอาจจะหาอุปกรณ์ยุ่งยากนิดนึงเวลาต่อเวลาอะไรนะ อ่ะมาอ่ะผมจะ test ตัว Foam lanc ก่อนนะ